สุดปังซุปตาร์ตัวแม่คนนี้นี่เองไม่รับงานถ้าเงินไม่มากพอ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ทางช่องด้วยนะคะ ไม่รับงานถ้าเงินไม่มากพอ แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาร์ตัวแม่คนนี้ อย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากทั้งละคร โฆษณา ถ่ายแบบ เดินแบบอีเวนต์ต่างๆ มากมาย แม่อ้ำก็ขอเก็บตัวหน่อยเพื่อไม่ให้เสี่ยง และยุคปัจจุบันที่มีปัญหาต่างๆ มากมาย แม่อ้ำก็ขอเก็บตัวหน่อยเพื่อไม่ให้เสี่ยงและอยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าพ่อแม่เป็นขึ้นก็รู้สึกผิดออกจากบ้านที สาวอ้ำก็กักตัว สี่ห้า วัน เพื่อดูว่าตัวเองเป็นอะไรหรือไม่สำหรับเรื่องค่าตัวที่เมากันว่าค่าตัว สิบ ล้านจริงไหม งานนี้แม่อ้ำบอกว่า เอาเป็นว่าไม่ต้องถามเรื่องเงินค่ะ ถ้าไม่มากไม่ออกหัวเราะ แค่นี้สั้นๆ พร้อมบอกต่อว่า แต่เอาตรงๆเนาะ ถ้าได้เงินเยอะก็ไป ถ้าได้เงินน้อยก็อยู่บ้านดีกว่า มันไม่คุ้มขอโทษที มันต้องคุ้มกับที่การกักตัว หก วัน นี่รู้ไหมว่าเราต้องออกไปทีหนึ่งหกวัน เราเองต้องกลับไปอยู่ในห้องเดินเงียบๆใส่แมสลงมาแต่ไม่กินข้าวจะถือไปกินตรงกระบองเพชรข้างนอกบ้านบ้าง ห้องนอนบ้างที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอด ก็ถือว่าออกนอกบ้านก็จะเก็บตัว สี่ถึงห้า วัน ดูว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่ในห้องนอนอย่างเดียว เราก็ลงมาบ้างแต่ก็ใส่แมสสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ทางช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ